ย้อนคลิปวันซ้อมกีฬาสี ที่กลายเป็นวงสนทนาทั้งด้อม มีอยู่หนึ่งช่วงที่หยุดเฟรมแล้วหัวใจชะงัก น้องออมเดินเข้าไปกอดจากด้านหลังพี่หลิงแบบไม่ลังเล ก่อนซบหน้าลงตรงซอกคอพี่หลิง พื้นที่ที่พี่หลิง สงวนที่สุด แต่ภาพที่เห็นกลับละมุนอบอุ่น และเป็นธรรมชาติราวกับทำเป็นเรื่องปกติ ท่ามกลางทีมงานและเพื่อนๆใกล้ตัว ยิ่งมองยิ่งเห็นฟีลหยอกกันเบาๆ แต่ความห่วงใยที่ไหลออกมานั้นชัดจนไม่ต้องมีคำพูด ภาษากายเล่าเรื่องแทน ท่วงท่าที่แน่สนิท แรงกอดที่ไม่ใช่แค่ขำๆแล้วปล่อยผ่าน การยอมให้แตะโซนส่วนตัว โดยไม่มีอาการตกใจหรือถอยหนี แถมแววตากับรอยยิ้มของพี่หลิง ที่เหมือนจะบอกว่าไว้ใจคนนี้เป็นพิเศษ ทั้งหมดนี้ทำให้บรรยากาศดูเกิน friend zone ขึ้นมาทันที และเพราะเกิดกลางพื้นที่กึ่งสาธารณะ ยิ่งสะท้อนว่าความคุ้นเคยระดับนี้ น่าจะเป็นนิสัยที่ทำกันอยู่แล้ว ไม่ใช่เพิ่งลองครั้งแรก ถามตรงๆแบบคนดูคลิปซ้ำไปซ้ำมา โมเมนต์นี้ไม่แฟนตรงไหน คือคำถามที่ผุดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ แน่นอนว่าคนสนิทบางคู่ก็ skinship กันได้ แต่การซบซอกคอพร้อมกอดแน่นจากด้านหลัง บวกสายตาที่นุ่มนวลตอบรับ ชวนให้เชื่อว่าความสัมพันธ์เดินเลยเส้น เพื่อนธรรมดาไปพอสมควร หากประเมินจากคลิปเดียวแบบแฟร์ๆโอกาสเกินเพื่อนสูงมาก สรุปภาพรวมในฐานะคนส่องโมเมนต์นี่คือ กอดที่มีน้ำหนักของความไว้ใจ และสิทธิพิเศษซ่อนอยู่ ความเป็นไปได้ว่ามากกว่าเพื่อนสูง จนต้องขอฝากคลิปนี้ไว้ในแฟ้ม ของดีมีเหตุผลรองรับ ส่วนสถานะจริงจะเรียกกันว่าอะไร คงต้องรอฟังจากเจ้าตัว เพราะเคมีที่ปล่อยออกมา มันบอกเองแทบทุกเฟรมว่าเราคือกันและกัน มากกว่าแค่เพื่อนแน่ๆ